โอ้โอ้ <laughs> เช้านี้ที่ข่วงเสบียงอะฮะ <laughs> เครื่องน้ำร้อนทำงานอีกแล้ว <laughs> บรรยากาศมันดีจริงๆอะฮะเช้านี้ โอ้ ต้องหาอะไรอุ่นๆร้อนๆ โอ้โอ้ ซดกันโล่งๆไปเลยฮะ โอ้ อยู่กันไป <laughs> ตามวิถีของมัน เมื่อโลกมันโหดร้าย จนไม่อยากฝืนเพื่อตื่นขึ้นมา <laughs> โอ้ กินอะไรกันเนี่ยฮะ อาหารเช้าของข่วงเสบียง <laughs> บะซบบักทีเดียวเหรอ ที่มาเก๊าเขากินกันแบบนี้ <laughs> บะส้มจริงเลย <laughs> ค้านบอก